สวัสดีครับ ต้นครับ วันนี้จะมารีวิวตัว Black Edition นะครับและตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ โปรโมชั่นดาวน์ หกหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับว่าในส่วนของ หกหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นแบบ interlock นะครับ ตัวนี้จะเป็นคำว่า Navara ใส่สีเทานั่นเองนะครับ สีเทาตัวนี้ก็จะดูเรียบหรูและดูแพงมากๆนะครับ ในส่วนของกระจังด้านหน้าก็จะมีรูระบายความร้อนนั่นเองนะครับ ส่วนของโลโก้นิสสันตัวนี้จะเป็นโลโก้สีโครเมียมนั่นเองนะครับ ตัดกับสีดำหล่อลงตัวมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของใต้โลโก้ของเราจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแฝงอยู่นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้ความปลอดภัยเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับ และในส่วนถัดมาด้านข้างนะครับ ตัวนี้เราจะมีคิ้วครอบไฟหน้าให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของคิ้วนะครับ ก็จะทำให้ Daytime Running Light ดูสว่างและชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ และในส่วนของไฟด้านหน้านะครับ จะเป็นแบบ Cross Eye แอล อี ดี นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราจะมีไฟทั้งหมด สี่ ดวงให้ลูกค้ามาพร้อมกันเลยนะครับ แล้วถัดมาด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อขนาด หก นิ้วแบบหมุดนั่นเองครับ คิ้วซุ้มล้อแบบหมุดตัวนี้ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนหรือ request ได้นะครับ ต้องการแบบหมุดหรือแบบธรรมดาแบบเรียบเรียบหรูและดูดี เรามีให้ลูกค้าบริการทุกท่านนะครับ ในส่วนถัดมาด้านล่างนะครับ ด้านล่างตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นั่นเองนะครับ ลายทอร์นาโดนะครับ สีดำตัดกับสีแดงนะครับ รัดยาง Monster เอ ที หนึ่ง นั่นเองนะครับ ซีรีส์ยางของเราจะเป็น สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะดูล้นๆออกมาสอดรับกับคิ้วซุ้มล้อนั่นเองนะครับ ตัวนี้หล่อและลงตัวมากๆนะครับ ในส่วนถัดมาด้านบนเลยนะครับ ด้านบนของเราก็จะเป็นกระจกหูช้างนะครับ กระจกหูช้างของเราตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาไว้ที่ด้านล่างด้วยนะครับ ตัวนี้สะดวกและปลอดภัยมากๆนะครับ ของตัว Black Edition นะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ ด้านข้างของตัวรถจะเป็นมือจับนะครับ มือจับตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีตัวรถสีขาวหล่อลงตัวมากๆเลยนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับจะตัวนี้จะเป็นบันไดขึ้นนะครับ บันไดตัวนี้ก็จะทำเป็นสีดำนั่นเองนะครับ เพื่อตัดกับสีตัวรถนะครับ ถัดมาด้านข้างจะเป็นสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์แบบ limited ของ Black Edition นั่นเองครับ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์แบบ สาม ดี นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เราสามารถเปลี่ยนโลโก้สติกเกอร์ต่างๆนะครับ เรามีมากกว่า ห้าสิบ แบบนั่นเองนะครับ ลูกค้าสามารถ request ได้เลยว่าลูกค้าต้องการแบบไหนนะครับ เรามีพร้อมบริการลูกค้าทุกท่านนั้นนั่นเองนะครับ ในส่วนถัดมาด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟ signature ของเราก็คือจะเป็นตัว C นะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี นั่นเอง แล้วเราก็จะแถมในส่วนของตัวคิ้วครอบไฟด้านท้ายให้นะครับ เพื่อที่จะดูสอดรับและทำให้ดูมีมิติมากขึ้น ดูหล่อมากขึ้น ดูสปอร์ตกว่าเดิมนะครับ และถ้า ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ฝาท้ายตัวนี้ของ Black Edition เราก็จะมีสติกเกอร์ติดให้ลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีกล้องด้านหลังให้ด้วยเนาะ กล้องมองหลัง สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ และในส่วนของด้านท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นบันไดสอง step นั่นเองครับ บันไดสอง step ตัวนี้ก็จะดูหล่อสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็จะใส่ในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ทั้งหมด สี่ จุดเลยนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น roll bar นะครับ roll bar แบบนี้ของเราสามารถเราก็จะใส่ของ Outlander ให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ต้องการแบบแขนสั้นแขนยาว หรือต้องการเป็นแบรนด์อื่น เราก็พร้อมให้ลูกค้าเลือกรังสรรค์กันตามใจชอบเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ลูกค้าสามารถใส่ถาดได้เพิ่มเติมนะครับ ถาดตัวนี้เราก็สามารถใส่และตกแต่งเพิ่มเติมได้เลย ขอแค่ลูกค้า request มานะครับ เราพร้อมจัดให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ภายในตัวนี้ของ Black Edition นะครับ ในส่วนของภายในที่มาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ในส่วนของหน้าจอของ Black Edition ที่มาจากโรงงานนะครับ จะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ ตัว แปด นิ้วตัวนี้เราสามารถมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เราสามารถเปิดดูได้เลยนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาดียังไง เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกันนะครับ ว่าคำว่า สามร้อยหกสิบ องศาจะดีตรงไหนนะครับ ในส่วนของ Black Edition นะครับ จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ลูกค้า ดูการใช้งานง่ายๆนะครับ แค่กดลูกค้ากดคำว่า Camera นะครับ ตัวนี้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็จะขึ้นมานะครับ ส-, สัง- สังเกตจาก เอ็ม โอ ดี นะครับ เอ็ม โอ ดี ตัวนี้ก็จะเป็นระบบความปลอดภัยที่เพิ่มมาให้นะครับ ตัวนี้ เอ็ม โอ ดี ดียังไง